โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินบินเที่ยวครับผม วันนี้เราจะมา รีวิวกล่องคอยเพิ่มไฟให้ไฟรับรื่นนะครับ นี่ครับของเราครับสั่งมาครับในราคาสามร้อยกว่าบาทครับ จี ที เซเว่น แต่หาสายไม่เจอครับมาช่างมาหาสายใส่คอยให้นะครับ <laughs> นี่ครับเป็นหน้าตาของเราครับ คอยไฟ จี ที เซเว่น ครับไฟราบรื่นไฟแรง เห็นเขารีวิวครับมันจะใช่ ที่รีวิวหรือเปล่าครับหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับ กล้องซูมกล้องซูม เออ นี่ครับคูณสองครับ เป็นกล่องเวอร์ชันสองครับใหม่ล่าสุดครับกล่อง ของค่ายนี้ครับ ก็หนักพอสมควรครับ จะมาใส่นะครับ นี่ครับ จะต่อเข้ากับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ไปครับ พาเพื่อนๆไปชมกันครับ หลังจากที่พวกเราต่อเสร็จครับจะมาพูด ว่ามันเป็นยังไงครับ เดี๋ยว ขอต่อนิดหน่อยแล้วลองแล้วจะมาคุยให้ฟังครับ ไป